ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างอย่างไรน้ําหนักเป็นอย่างไงค,คะน้าหนักออตอนท้องเนี่ยหนักอยู่ที่85กิโล คะ,คะคลอดลูกไป10ปีน้ําหนักก็ลดมาเหลือแค่72คก็ไม่สามารถลดลงไปเดิมทีก่อนท้องเนี่ยหนักแค่40กว่ากว่าส<อ>ี่สิบเก้าห้าสิบเองค่ะแล้วก็ <40 S 2> ขึ้นเยอะมากเพิ่มขึ้นไปถึง8 5ใช่ใช้ตัวใหญ่มากดําปีเลยตัวดำแล้วก็ตัวใหญ่มากแล้วก็เสร็จปั๊บก็ออกมาคลอดลูกแล้วน้ําหนักก็ลงมาเหลือแค่72ค่ะลงไปแค่10กว่ากิโลเองนะคะแสดงว่าไม่ลดลงแล้วก็ไม่ลดลงแล้วอยู่อย่างนั้นเป็น10ปีทํายังไงบ้างครับ ออกกำลัง,งกายลดอาหารากินยาไม่กิน <ลด S 1> ยาแล<ะ>้วก็อ้วนค่ะพระไม่ชอบ ไม่ชอบใช่แล้วก็ไม่ออกกําลังกายเพราะคิดเป็นคนขี้เกียจแล้วก็งานเยอะครับนะคะก็ไม่ได้ทําอะไรกับตัวเองเลยนะคะอาหารก็ไม่ได้คุมค่ะชอบทานอาหารที่กล้าตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเห็นน้องคนหนึ่งนะคะที่มาทํางานด้วยกันแล้วก็เธอก็หน้าใสาขึ้นหุ่นเธอก็ดีขึ้นก็เลยถามเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็เลยกล้าเปิดใจแล้วรบ,บริษัทมีโครงการนี้ขึ้นมาพอดีเลยแล้วก็ต้องการอยากใช้ของฟรีด้วยนะคะก็เลยนะคะขอเข้าร่วมโครงการสูตรที่ว่าเนี่ยท อะไรบ้างครับดื่มกินหรือว่านวดท้าอะไรบ้างตอนเข้าโครงการจะได้ไปใช้บ้างคุณต้นตอนนี้เข้าโครงการนะคะพี่สุเพียงดื่มน้ํามังคุดนะคะก่อนอาหารมื้อเย็นนะคะวันละหนึ่งขวด Mm hmm. นะคะ28วันนะคะแต่ก่อนที่จะได้เข้าโครงการเนี่ยก่อนที่จะได้ดื่มเนี่ยจะต้องโดนเจาะเลือดก่อนอ uh. นะคะเพื่อเป็นกระบวนการของทางนักวิทยาศาสตร์ใช่ค่ะนะคะเพื่อว่าเดี๋ยวหลังจากทานแล้วเป็นยังไงอาทิตย์แรกเนี่ยนะคะที่พิสูจน์ทานไปคือวันแรกที่ทานเนี่ย คือสิ่งที่ประทับใจมากเลยนะก็เป็นคนเนี่ยท้องผูกถ่ายไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทานไปเนี่ยรู้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากถ่ายมากเลยทําไมรู้สึกมันพอไปถ่ายแล้วรู้สึกมันโล่งนะคะแล้วมันออกมาเนี่ยไม่สวยเลยนะคะดํามากแล้วก็เหม็นมากเลยนะคะและนั่นคือมีความรู้สึกม,มันเหมือนกันนบว่าเราเอาของที่สะสมมาจริงๆงเลยเป็นนะอย่างนี้อยู่ประมาณ3วันนะคะสามวันหลังจากนั้นทุกอย่างก็คือปกติ3วันนี้พฤติี่กินรับประทาน การใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยไม่ต้องงดอาหารใช่ค่ะไม่ไม่งดอาหารอะไรเลยเป็นคนที่ไม่ชอบงดตอนนี้ตอนนั้นหนัก72นะฮะใช่ค่ะครับอ่าเสร็จแล้วตอนตอนนั้นที่เริ่มโครงการนี่รู้สึกจะประมาณ65แต่ว่า72เนี่ยเป็นมาสิกว่าปีครับหเดือนผ่านไปค่ะ ก็สัดส่วนนะคะกางเกงที่เคยใช้อะเอลสามสิบสองนะคะลดลงทันทีอยู่ประมาณยี่แปดและยี่บเก้าแล้วก็มาอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะไม่ได้ไปซิทอัพไม่ได้ไปวิ่งจ็อกกิ้งอย่าที่บอกนะคะเป็นคนรักตัวเองค่ะต้องการทำอะไรทำแค่นั้นกินกับนอนนะคะไม่เคยออกกําลังกายเลยนะคะแล้วก็แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะแล้วก็ที่เคยต้องใส่เสื้อเวลาใส่เสื้อโปโลแบบเสื้อยืดเสื้อทํางานหรืออะไรแบบนี้ตัวเองต้องใส่ไซส์ผู้ชายครับคือไซส์ตรงๆแล้วก็ที่มีกระเป๋าอะ ะะได้แค่นั้นอยากจะใส่สวยๆที่เอวอัดร้อนไม่ได้ดขาบางใส่ไม่ได้แต่ขอโทษตอนนี้นะคะซื้อเลยชดเชย6ตัวใส่6วันนะคะอ่อเอื่งองมีเอวมีอะไรขึ้นมานะคะรู้สึกโออมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นค่ะมั่นใจขึ้นนะครับ